เดี๋ยวประมาณนี่สุโอ้ล้มตัวนี้ฝนนี่ตกตัวนี้ สมมติว่าเพิ่นเล่น นั่น เขาเล่นประมาณจัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงเด้อจักให้กินนมอีก เพราะมันว่าไม่ใช่นั่นกะนำนมเหมือนเด้ไม่ใช่วิทย์ข่อยก็เบิ่งอยู่ เพิ่นตั้งไว้เลย มันตั้งไว้ไม่ใช่บีก็เลยตั้งน้ำข่อยสังเกตเบิ่งแล้ว เพราะเพิ่นสิตั้งไว้เด็กน้อยมันสิย่างมาเอามันหยิบกินอยู่เมิดมือ ว่านี่สวัสดีค่ะ โอ้รถมา อ๋อ เออ ไม่ใช่วิทย์มันข่อยมาฮอดแล้ว เจ้าออกมาไป ถ้าจะเบิ่งไหล กำลังเว่าพื้นเจ้าอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่วิทยุวิทยา วิทยุ โอ้ยทรงผมข่อยไหม โอ้ย เบิ่งลูกสุคือกางเกงลูกข่อยนะคน เอ้ย เราต้องใส่รองเท้าให้เรียบร้อยเราถึงลงรถนะ คะ ถ้าข่อยไปพ่อเพลงข่อยกระดับปุ๊บมึงจะอย่าว่าข่อยเด้อ ห้าข้าเจ้าซ้อมเพลงอยู่เห็นไหม ถึงแล้วถึงโดมไม่พอแล้วนั่น ถึงแล้ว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  โอ้จอดไว้ไกลๆเลยเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเงียบแท้ ว้ายเดินปูนพุ่นนะเห็นบ่ พุ่นนะจอดไว้นานนี่แหละ เดี๋ยวยาสิย่างมาหับ เอ้ย ยาอยู่ใส่ไฟสิมาก่อนหมู่แต่เบิ่งเด้อ
หมด บ่ต้องมั่งเลยนะทางคนเลย ทางนี้เขาจ่อไม้แล้วเขาแท็กเตอร์ตามบอกป้องนี่ มันไปมา
นั่นผู้ใดมาก่อนมาเกี่ยวเบิ่ง
ลุงวิดเขา
พอเอารองเท้าสีเหลืองออกมา
นั่นน่ะคือนั่นน่ะ
เบิ่ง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 ผลเอ้ยตัดผมสั้นพร้อมเอ้ยกระเทยเอ้ยกระเทยพ่อกระเทินเอ้ย
วันนั้นก็
ผล
ตัดผมยัง
เออเบิ่ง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 
ก็อีก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อะไรดิ
อีหยังกะล็อกว่าได้ประตูไหม
เอาพ่อล็อกเนาะ
ว่าได้จากคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาคิดถึงกอดคอแน่นๆกอดแน่นๆเอากอดแน่นๆเอาหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยหอมแก้ม
ใส่รองเท้าก่อน
ไหนอีกคนอยู่ไหนคะ
ใส่เป็นไหม ผมกับว่าย่อม
ผู้ใด
ไว้ล้างท่านปะ
เจ้า
โอ้ยมันเป็นไฮไลท์เด้นี่ คอยไปตัดอันมันเสียออก
ใช่ไหม เฮ้ มันไหลคักไหลแน่นะ
ว่าก็บ่ยอมหวนดอกกันเป็นไง
สามสี
โอ้ นาอาจยังถามมาหอดใส่หอดใส่
นาอาที่ใส่เดี๋ยวนี้
แต่งหน้าอยู่ในโรงสีพุ่น
เอาประเทศญี่ปุ่นติ ยาอีใส่ขันคือโทรมานำแท้
ยายอยู่ในเฮียน
คือ
ลูกจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนคนนี้ยังไม่ได้จุ๊บเลย จุ๊บคนนี้
โอ้ยเบิ่งหนูฟ้าวหลายเกือบลูกข่อยก็ได้ใช้ข้างเดียวข้างหนึ่งใส่ซอยแหม่ใส่ซอยในลูก ใส่เกือบซอยนวิทย์ลุงวิทย์ในลูก
โอ้ยดูสิน้องพลอย
เออ
อันนี้น้องหยกมณี
น่ารักจังเลย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่พี่นะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาเร็ว บ๊ายบาย
แน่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  ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ได้สินมาฝากแม่ดองตัว ได้สินมาฝากแม่ดองลูกสาวคนฝากมาให้ อึบ อึบโอ้ย เอา แล้วพอเห็นข่อยไล่สดตัวนี้ เอาโทรศัพท์จะโทรหาพอฝนเนี่ยว่าหยังบุ
โอ้ยยังกับเพิ่น
เออโหลาแล้วพุละ ว่าได้ว่าหยังนี่ล่ะค่ะ
เขาไม่ได้ว่าอย่างนี้ก็ว่าเห็นยังกับเพื่อน
อ้าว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  ใส่ เคลียร์ เสียงห้องเหรอ บักนาว ได้บักนาวมาให้แม่รัด ต้นอยู่บ้านล่ะ บักง่าย สวัสดีค่ะ
แม่อัดขนม
ฮะ ที่ขวดนม
ต้ม
โอ้ข่อยละแพ้แอร์เลยเดี๋ยวนี้
หนาว แต่มันขึ้นข่อยหนาวเย็นตัวจ่อยอยู่ แต่ว่าได้แอร์บ่ดับบ่เปิดดอกมื้อคืนนี่ข่อยเปิดอันนี้อยู่แต่ว่าแอร์บ่เปิด
เด้ เออโอ้ย สุดหมอลำข่อยแม่มึงเนี่ย
แต่ว่าข่อยก็หนาว ข่อยก็หนาว
ตาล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 า
เอามาจ้องซะแล้ว
โอ้ยเอาของฝากจ้า ของฝากยาไหม โอ้ยาบ่เอาของฝากยาเอาหลาน เอาหลาย ใจใจใจ ฮะ ไอ้จะแต้มไม่ได้เมียบ้านแล้วดีใจไหมจะแต้มโอ้ย
สะอ่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เริ่มแล้วเหรอ โอ้ยเขาก็จะได้ปิดไลฟ์ <laughs> ข่อยลงไล่ข่อยกันเลยพี่น้อง โอ้สาธุโอ้ โอ้สาธุ ทูเอาทูไม่รู้บ่เห็นมั้งหัน หนู ยายบ่เห็น ถูไหมเนี่ย
ทำไม
โอ้เลยน้ำอ้าย เออ สวัสดีครับ จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หนูไปขายบัตรช่วย นาดไป โอเคนะคะลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้อง ทูโอทูโอทูไหนทูหรือยังทูหรือยังลูก หมา น้องแต่งตัว หมา หมาไม่ใช่หมา ดีใจไหมคะ มันคืองูเหลี่ยมเลย <laughs> งูเหลี่ยม